สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ สาวเทิงภูนะคะ บ้านแก่งนาง ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวงนะคะ จะพาพ่อแม่พี่น้องนะคะ มาดูนะคะ ทุเรียนนะคะ ทุเรียนตำบลกกตูมนะคะ อยู่ที่บ้านปลูกไว้นะคะ มีแค่ต้นเดียวนะคะ แต่ประมาณเก้าลูกนะคะ เก้าลูกนะคะ ตำบลกกตูมของเราก็สามารถปลูกทุเรียนได้แล้วนะคะ ทุเรียนนะคะ แต่มันยังไม่แก่นะคะ ก็เลยยังจะไม่เอาลงนะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่มีสารเคมีนะคะ เราปลูกนะคะ
มันเปาะไม่เป็นอะที
นี่ค่ะ ลูกมันเริ่มแก่แล้วนะคะ เริ่มแก่แล้ว ยังมีลูกใหญ่ เรียนตำบลกกตูมของเรานะคะ สามารถปลูกได้แล้วนะคะ เป็นดินภูเขานะคะ เป็นดินบนภูเขา ก็สามารถปลูกได้นะคะ พ่อแม่พี่น้องสนใจก็สามารถเอามาปลูกได้นะคะ ภายในเขตตำบลกกตูมของเราก็สามารถปลูกได้เหมือนกันนะคะ จังหวัดมุกดาหาร อำเภอดงหลวงนะคะ ลูกนั้นจะใหญ่ที่สุดนะคะ ลูกนั้นข้างบนนะคะ
ค้นหามากินไม่ได้เจอ น้ำมันไม่ต้องใดมันมาได้ดักใดนั้นได้
เพาะดิ เพาะ เพาะ
ใส่แต่ปุ๋ยขี้หมูนะคะ ขี้หมูนะคะ ขี้หมูที่เราปลูกไว้ ที่เราเลี้ยงไว้นะคะ ก็เอามาใส่ได้นะคะ
แต่ไม้อ่อน
นี่คือลูกใหญ่
ถ่ายเลยได้ไหม
ปีนี้เป็นปีแรกของเรานะคะ ที่เราปลูกนะคะ ได้ผลผลิตแล้วนะคะ เรากำลังจะเริ่มปลูกอีกนะคะ ประมาณสักห้าหกต้นนะคะ เริ่มลงแล้วนะคะ ตอนนี้ ต้นเดียวนะคะ หากินทั้งปีนะคะ เพราะว่าตำบลกกตูมเรานะคะ ก็สามารถปลูกได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ ลูกมันใหญ่นะคะ ใหญ่ ต้นก็ไม่ใหญ่มากนะคะ ประมาณสัก 3 ถึง 4 เมตรนะคะ ต้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต้นนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องสนใจนะคะ ก็สามารถปลูกได้นะคะ ในตำบลกกตูมของเรานะ สามารถกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สาวเทิงภูนะคะ คลิปต่อไปก็จะมาดูเงาะนะคะ เราจะพาไปชมเงาะนะคะ แล้วก็เก็บสดๆ กินสดๆ บนต้นนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ